หลาย ๆ คนเนาะฟัง CDG ก็อาจจะเอ๊ะเราทำอะไรนะคะ แต่ว่าถ้ามองลงไปจริง ๆ CDG เนี่ยตอนนี้เราเปิดมาอยู่ที่ 56 ปีแล้ว เริ่มต้นเนี่ยเราก็เป็นเหมือนบริษัทที่เป็น SI เรา provide IT solution หลากหลายรูปแบบให้กับหน่วยงานราชการสำหรับ vision ของ CDG นะคะ เราอยากจะเป็น Thailand Most Trust Technology Solutions and Service Providers นะคะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือให้กับกลุ่มข้าราชการ รวมถึงการสร้างสรรค์ Product หรือ Solution ใหม่ๆนะคะ เพื่อตอบรับความต้องการของประชาชนคนไทยให้ดีที่สุดค่ะ โครงสร้างหลักๆของ CDG นะคะเราก็แบ่งเป็น 3 กลุ่มธุรกิจหลักๆ ด้วยกันนะคะ ธุรกิจแรกนะคะ เรา
ก็เป็น partner กับ
กรมการปกครอง ก็คือบริษัทที่อยู่ภายใต้ Control Data ทั้งหมด ส่วนที่ 2 นะคะ เป็นบริษัท CDGS CDG System นะคะ อันนี้เราโฟกัสอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ แล้วก็กรมการขนส่งเป็นหลักนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ เรา
ดูแลเรื่องของ Location Intelligence เรื่องการวิเคราะห์ตำแหน่ง เรื่องแผนที่ และเรายังเป็นเจ้าของ Nostra Map ค่ะ
จะอยู่ under บริษัท GIS Business ค่ะ
ก็อยากจะพูดถึง core value นะครับ ซึ่งก็คือ DOPE นะครับ ตัว D เนี่ยคือ driven นะครับ ก็คือไม่หยุดก้าว มุ่งหน้าเติบโตนะครับ ส่วน O เนี่ย optimistic นะครับ คิดบวกสร้างแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็ตัว P เนี่ย persistent นะครับ ก็มุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือ empathy นะครับ ข้อเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือเราทำงานด้วยความเข้าใจใส่ใจ แล้วก็เปิดกว้างรับสิ่งใหม่ๆ งานของที่นี่เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบความท้าทาย แล้วก็งานที่นี่เนี่ยถ้าในมุมผมอ่ะคือเป็นงานที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยขับเคลื่อนประเทศ เพราะในระบบที่เราทำให้กับราชการก็คือ infrastructure ของทางประเทศ ดังนั้นถ้าระบบราชการดีเนี่ยประเทศนี้ก็จะดีขึ้น และเราเองที่เป็นคนรับงานมาดูแลเนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นผู้ร่วมขับเคลื่อนประเทศชาติด้วยเหมือนกัน
ถ้ามุมมองสำหรับเด็กจบใหม่อย่างผมอย่างเหมือนผมเนี่ยเพิ่งจบใหม่มาก็ผมรู้สึกว่าบรรยากาศที่ทำงานครับดูเป็นกันเองมากๆที่นี่จะมีพี่ buddy มาคอยดูแลนะครับผมช่วยแนะนำอะไรต่างๆที่เรายังไม่รู้ช่วยคอยแบบชี้นำทางว่าผมควรทำยังไงจนผมทำไปเรื่อยเนี่ยก็ได้รู้ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันสามารถไปต่อยอดอื่นๆได้อีกอย่างเช่นการที่เราสามารถไปขยายไปมากกว่าการทำ API แต่ว่าเราสามารถไปถึงการ deploy รวมถึงการทำพวก CI อะไรประมาณนี้ได้ มันก็คือเป็นการต่อยอดได้มากขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่ทำให้ผมสนใจเนี่ยคือเรื่องของสังคมวัฒนธรรมแล้วก็กิจกรรมต่างๆ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรม รู้สึกว่ามีกิจกรรมอย่างเช่นร้องเพลงบ้าง หรือว่าอาจจะเล่นกิจกรรมสันทนาการเกี่ยวกับอย่างเช่นบอร์ดเกม สังคมแล้วก็บรรยากาศเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีกว่าที่คิดไปเยอะมาก รู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามัน ไม่เหงา
งานส่วนใหญ่ที่นี่ครับจะเป็นราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจต่างๆครับทำให้ Benefit จริงๆแล้ว Final เนี่ยประชาชนทั่วไปก็จะเป็นคนได้เนาะทำให้ทุกโปรเจกต์เลยของเราเนี่ย สร้าง Impact ให้กับสังคมเนาะทั้งด้านของสังคมครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยเราได้เรียนรู้ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายมากถือว่าเป็นห้องเรียนอีกห้องนึงเลยที่สำคัญก็คืองานส่วนใหญ่ที่นะครับเป็นของราชการนั่นอย่างที่บอกไปทีนี้ Impact ที่ได้จริงๆอ่ะมันอยู่กับประชาชนเวลาเราทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอะครับมันมีประโยชน์มันมีค่าเนาะเราจะมีความสุขในการทำมากขึ้นที่นี่ค่อนข้างให้โอกาสครับผมค่อนข้างได้ทำอะไรที่ค่อนข้างหลากหลายมากก็อย่างผมเป็นPA ก็คือง่ายๆเป็นโปรแกรมเมอร์ครับเราก็จะไม่ได้พูดหรืออะไรส่วนใหญ่ก็จริงๆมีโอกาสที่พวกพี่ๆครับมอบให้ในการไปพูดไป present ต่างๆได้ประสบการณ์ใหม่ๆนอกจากการเขียนโปรแกรมอยู่หน้าคอมด้วยครับ
Character หรือตัวตนของคนทำงานที่นี่นะคะเรามองเอาไว้ว่าเป็นความกระฉับกระเฉงละกันเป็นกลุ่มคนที่ต้องมีความกระฉับกระเฉงเป็นวัยรุ่นมีความทันสมัยสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสิ่งต่างๆได้แล้วก็เรียนรู้รับไอเดียใหม่ๆเข้ามาทำให้เกิดขึ้นจริงได้ค่ะก็อยากขอเชิญชวนละกันโอกาสในการที่จะได้เข้ามาหรือโอกาสในการเจริญเติบโตของเรามีค่อนข้างสูงเนื่องจากเรามีหลายๆบริษัทนะคะที่อยู่ภายใต้กลุ่มของเรานะคะดังนั้นโอกาสแรกก็คือโอกาสที่จะได้เรียนรู้งานในหลายๆด้าน 2 โอกาสที่จะได้ลงมือทำจริงๆแล้วก็เรียนรู้ผิดเรียนรู้ถูกได้พัฒนาร่วมกับเรานะคะไปเรื่อยๆอีกอย่างหนึ่งคือ3โอกาสที่จะได้ลองอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆคือเราสามารถที่จะโยกย้ายไปยัง business unit หรือบริษัทต่างๆภายใต้กลุ่มของเราได้นะคะก็อยากขอเชิญชวนนะคะน้องๆนักศึกษาน้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามาจอยกับ CDG รวมถึงพี่ๆเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ทำงานนะคะแต่อยากเข้ามาร่วมจอยเป็นครอบครัวของเรานะคะมาหา career path ในการที่จะเติบโตขึ้นไปด้วยกันนะคะอยากให้ลองมาค่ะเพราะว่าที่เนี่ยมีงานในหลากหลายมุมงานในหลากหลายด้านนะคะให้เราได้ลอง explore ดูค่ะ
อยากฝากถึงน้องๆที่อยาก challenge skill ตัวเองนะครับก็อยากให้มาทำงานที่นี่เพราะว่าที่นี่มีอะไรให้ทำเยอะแน่นอนสำหรับคนที่ยังไม่กล้าหรือว่าไม่มี skill มาทำงานนะครับก็ยังมีพี่เลี้ยงมาคอยดูแลฉะนั้นถ้ามาที่นี่เราได้ skill เพิ่มแน่นอน
ถ้าคนใดมี passion ในการสร้างอะไรที่มีคุณค่าขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งด้วยกัน CDG ยินดีต้อนรับครับ
อยากจะบอกคนที่จะมาทำงานที่นี่นะครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบความท้าทาย แล้วคุณคิดว่าในชีวิตหนึ่งคุณจะได้ทำสิ่งหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนประเทศ ผมก็อยากแนะนำที่นี่ครับ